ประเทศจีนมีงานใหญ่สองงานคือการประชุม เอส ซี โอ ต่อด้วยงานระลึก แปดสิบ ปีของการชนะสงครามต้านญี่ปุ่นและสิ้นสุดสงครามโลก ทั้งสองงานนี้แสดงเห็นว่าประเทศจีนได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของประเทศที่ถูกกดขี่ข่มเหงจากระเบียบโลกโดยชาติตะวันตก ที่น่าจับตาก็คือกัมพูชาหลังจากเกิดความขัดแย้งกับไทยพลิกขั้วไปออซ้อสหรัฐ หลายคนถามว่าเมื่อกัมพูชาหักหลังจีนแล้วทำไมจีนยังมีท่าทีเป็นมิตรกัมพูชาอยู่เหมือนเดิมคำตอบมีอยู่ว่าแนวคิดของจีนนั้นคือการเอากัมพูชามาในเวทีที่จีนมีส่วนร่วมตรวจสอบควบคุมได้ดีกว่าปล่อยให้หลุดออกไปอยู่กับอีกฝั่งหนึ่งโดยที่ไม่ได้รับรู้อะไรได้เลยถามต่อว่าจีนเคยทาบทามประเทศไทยว่าสนใจเข้าร่วม เอส ซี โอ หรือไม่ไทยเรานั้นปฏิเสธมองว่าเป็นการรวมกลุ่มเพื่อต่อต้านชาติตะวันตกจะส่งผลต่อประเทศไทยที่เป็นสมาชิกอินโดแปซิฟิกและนี่คือมุมมองของผมว่าไทยควรเข้าร่วม เอส ซี โอ โดยด่วนเพราะ เอส ซี โอ เป็นกลุ่มระเบียบโลกใหม่เช่นเดียวกับบริกที่มีจีนและรัสเซียเป็นแกนกลางอย่าไปให้ความสำคัญอเมริกาถ้ารบกันจริงๆแล้วก็จะมีจีนมีรัสเซียมีเกาหลีเหนือและมีอิหร่านเป็นพันธมิตรถ้าพันธมิตรสี่ประเทศนี้ฟาดฟันกับทางตะวันตกผมฟันธงได้เลยว่าฝั่งตะวันตกต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนที่สุดครับ